สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำผัดเส้นเล็กนะคะผัดหมี่เนี่ยเส้นเส้นของยี่ห้อนี้มันจะอันนี้มันจะดีมันไม่ค่อยขาดนะมันจะขาดแต่มันก็ดีอะถ้าเราผัดผัดเบาๆเ,เราไม่ได้แช่น้ำไว้นะคะถ้าแช่แช่น้ำให้มันนุ่มแล้วมาผัดมันก็จะสุกเลยนะเลเตน้ำเติมนี นี่นะคะเราจิ้มดูถ้ามันมีเลือดอะมันยังไม่สุก เสร็จแล้วจ้าผัดไทยผัดหมี่ไม่ใช่ผัด, <o> ดไทยผัดง่ายๆนะจ้าวันนี้ฝรั่งเศสร,ร้อนมากอ่ะสี่สิบดีกี <c oughs> อออขอตัวไปกินก่อนนะคะสวัสดีค่ะรวยๆเฮงๆนะจ๊ะ